ส่วนผลพวงจากโควิด -19 คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เราบอกไปแล้วศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดการณ์ว่ามัน 45,000 ล้านเลยนะ
ใช่
ในรอบ 1 เดือนที่เราต้องสูญเสียไป ล่าสุดเนี่ยอีกสำนักหนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยออกมาเปิดเผยนะครับจะเป็นตัวเลขของเงินสะพัดในช่วงปีใหม่ 64 ที่จะถึง น่าตกใจนะฮะ เหลือแค่ 90,000 ล้าน คือคุณผู้ชมลองเปรียบเทียบกับตัวเลขเงินสะพัดของปีที่แล้วสิฮะ 130,000 ล้าน ปีใหม่นี้จะเป็นเงินสะพัดที่ติดลบถึง 33.6% ต่ำที่สุดในรอบ 10 ปีและหดตัวเป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปี
ค่ะ
คนมันไม่มีมูดจะจับจ่ายประกอบกับโควิด -19 คนกลัวไม่อยากออกจากบ้านอยู่แต่บ้านกันอ่ะส่วนหนึ่งป้องกันตัวเอง
อืม
ดังนั้นก็ต้องทำใจยอมรับหรือไม่ ทีนี้หอการค้าไทยวิเคราะห์ต่อไปด้วย ถ้าหากว่าล็อกดาวน์ในพื้นที่เฉพาะพื้นที่สมุทรสาครหรือใกล้เคียงเนี่ย เม็ดเงินที่มันสะพัดเนี่ยมันจะเหลือจากเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่ 90,000 ล้านจะกลายเป็นแค่ 65,000 ล้าน ซึ่งปัจจุบันมันน่าจะอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่าล็อกดาวน์สมุทรสาครอยู่แล้วแต่ถ้าเพิ่มพื้นที่ใกล้เคียงเข้าไป แต่ถ้าคุณสั่งล็อกดาวน์ทั้งประเทศอันนี้หอการค้าบอกถ้าศบคสั่งล็อกดาวน์ทั้งประเทศเงินสะพัดติดลบ 70% เศรษฐกิจจะเสียหายต่อเดือน 200,000 ล้านฮะ คือวันก่อนศูนย์วิจัยกสิกรไทย บอก 45,000 ล้านว่าเยอะแล้ว หอการค้ามา 200,000 ล้านบาทต่อเดือนเลยถ้าล็อกดาวน์ทั่วประเทศ หอการค้าไทยจึงขอแนะนำและสนับสนุนให้ไม่มีการล็อกดาวน์ฮะ
ค่ะ
ให้ไม่มีการล็อกดาวน์เพราะส่วนหนึ่งมันจะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจในระยะยาวที่บอกว่ามันจะฟื้นไตรมาส 2 ปีหน้าอาจจะต้องเลื่อนเป็นไตรมาส 4 หรือไม่
อืมคือมันก็กระทบจ